สวัสดีครับนานาทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวนะครับ แนะนำ วิธีการนะครับในการติดตั้งชุด กระจกมองข้างนะครับ แบบพับไฟฟ้า นะครับ พอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับ เบิก อะไหล่ที่เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าจากผมไปนะครับ แล้วก็ อยากได้ รีวิวนะครับ แนะนำวิธีการติดตั้งแบบคร่าวๆนะครับ ที่แรกจะทำแบบส่งให้น้องเขาดูคนเดียวนะครับ แต่ คิดว่านะครับถ้าเผยแผ่น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะ คิดว่านะครับอยากได้ ออปชันแบบครบๆนะครับสำหรับ All New D-Max ปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่เป็น กระจกที่ ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะ แต่ไม่มีปุ่มพับไฟฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วอยากได้เป็นแบบ ออปชันแบบครบๆก็คือสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้เป็นแนวทางได้นะครับ มาดูกันว่าอะไหล่ที่ต้องเบิกไปมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นปุ่มนะครับ เราต้องใช้ปุ่มใหม่นะครับ ปุ่มที่มีขออภัยครับ ปุ่มที่มีเอ่อเนี่ย สวิตช์ พับไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวปรับซ้ายขวาเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ สำหรับรุ่นที่สามารถติดตั้งแทนที่เดิมได้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น แซด ซี ดี แซด ดี วี ดี นะครับ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น L นะครับ หรือว่ารุ่น S นะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนชุดสายไฟนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญสุดเบอร์ part จะต้องตรงด้วย นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอใส่รวมกันเนี่ยเขาจะไม่ทำงาน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว พับกระจกไฟฟ้านะครับเขาจะทำงานในโหมดเอ่อ เอ ซี ซี นะครับ ก็คือโหมดนี้ นะครับ ไม่ได้ทำงานที่โหมดพร้อมพร้อมทำงานของเครื่องยนต์นะนะครับ แต่จะทำงานที่โหมด เอ ซี ซี ก็คือตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมพานานาไปดูที่ตัวกระจกกันครับผม สำหรับตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้อ่าติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไฟที่ ไฟเลี้ยวที่บริเวณมุมลักษณะนี้นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะคล้ายๆของเดิมแหละนะครับ แต่ที่แตกต่างไปก็คือเขาจะมีระบบมอเตอร์ภายในที่จะพับ แบบไฟฟ้าเข้าไปได้นะครับ โดยที่เราแบบ ถ้าเข้าที่แคบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องลงรถมาเพื่อที่จะพับกระจกนะครับ สามารถกดปุ่มแล้วก็พับกระจกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวกระจกนี้สามารถทำงานร่วมกับกล่องพับอัตโนมัติได้นะครับ ก็เหมือนกับ เอ่อ ออปชันที่มีมาในตัวท็อปเลยนะครับสำหรับหากเราติดตั้งแบบผ่าตรงรุ่น นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับภายนอกก็จะเลอะๆหน่อยนะนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ล้างมา เป็นเดือนแล้วล่ะ หรือไม่ก็สองเดือนแล้วล่ะนะครับเพราะรถใช้งานทุกวันนะครับ วันนี้วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ไม่หยุดหรอกนะครับ เดี๋ยวออกนู่นแหละบ่ายๆนะครับ หากมีงานเข้ามานะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีแหละวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูวิธีการทำงานของเขากันครับผม ต่อไปนะครับ เราก็มาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำงานของเขานะครับ ซึ่งการติดตั้งของเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยฮะ ตรงไปตรงมาสุดๆนะครับ ถ้าเบอร์ผ่าตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ถอด ตรงนี้นะฮะก็คือคอนโซลบริเวณใต้พวงมาลัยนะครับออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวปุ่มนะครับ ถอดอ่าปลั๊กหลังปุ่มออกนะครับ แล้วก็ดันตัวสวิตช์เนี่ยออกมาตรงๆนะครับ แล้วก็ใส่สวิตช์ใหม่เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นก็เสียบสาย เสร็จพิธีนะครับสำหรับปลั๊ก ต่อจากนั้นกระจก นะครับ เราก็ถอดนี่นะครับ แผ่นปิดตรงนี้ออกนะครับ ดึงออกตรงๆนะครับ ค่อยๆนะครับเขาจะมีล็อกตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ ดึงออกตรงๆแล้วเพเยอออกมานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เขาจะมีน็อตอยู่นะครับน็อตแล้วก็ปุ๊กอยู่นะครับ ขันน็อตออกนะครับ ตัวกระจกก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ แต่ก็จะมีปุ๊ก ดึงเขาไว้อยู่นิดนึงนะครับ ค่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงปลั๊กออกนะครับ ถอดกระจกตัวเก่าเนี่ยออก ต่อจากนั้นก็ใส่กระจกที่เป็นตัวใหม่ที่เป็นพับไฟฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ดันปุ๊กเข้า แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็ใส่ตัว ตัวปิดตรงนี้กลับคืนเข้าไปนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็ย้อนทางเดิมฮะเฉียงเข้านะครับ แล้วก็ดันเข้าตรงๆ แค่นั้นเอง การติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการทำงานของเขาก็ เหมือนเดิมนะครับสำหรับปุ่มปรับ กระจกซ้ายขวาก็ใช้งานเหมือนเดิมนะฮะใช้งานเหมือนก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ แต่ก็จะเพิ่มปุ่มตรงนี้เข้ามานะครับ คือปุ่มพับไฟฟ้านะครับ เขาจะทำงานในโหมด เอ ซี ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Push Start หรือว่าที่เป็นกุญแจนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในโหมดพับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ กดปล่อยเขาออกก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เมื่อกี้พับอยู่นะนะครับ ตอนนี้กางออกแล้วนะฮะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะกด พับให้นานาได้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ด้านคนขับนะ ต่อไปเป็นด้านคนนั่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านคนนั่ง นี่ด้านคนนั่งอยู่ด้านนู้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ กดปุ่มพับให้นานาได้ดู เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มีกรณีหนึ่งนะครับถ้าสมมุติ อ่าเขากางอยู่ลักษณะนี้แล้วมีใครไม่รู้นะครับมาพับกระจกของเราแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันสามารถพับได้นะครับนี่พับเหมือนปกติเลยนะครับอ้าวแล้วจะทำยังไงนะครับเราก็มากดที่ปุ่มเหมือนเดิมนะครับเนี่ย กดที่ปุ่มนะครับอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดพับเข้าไป นะฮะ นี่ระบบเขาก็จะ มันจะมีเสียงลั่นนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวเฟืองเขาเนี่ยนะครับเวลาเราพับเข้ามาเนี่ยตัวเฟืองเขาจะ เหมือนมีล็อกอยู่นะครับแต่ไม่เป็นปัญหาอะไรนะฮะนี่คือเสียงปกตินะครับต่อจากนั้นก็กางออกครับ นี่ ประมาณนี้ง่ายมากนะครับอ่ะต่อไปนะครับถ้าสมมุติเขาพับอยู่อ่ะแล้วมีคนมากางออก ลองกางออกนะ นี่ นะครับ อ่าต่อจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะกดปุ่มให้นานาได้ดูนะครับกดกางออก เนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นเสียงลั่นของเฟืองนะครับของตัวล็อกเขานั่นเองนะครับแต่หากนานาไม่จำเป็นก็อย่าทำนะครับแต่ถ้ามาสุดวิสัยจริงๆมีเอ่อ น้าท่านอื่นนะครับหรือว่าคนอื่นเนี่ยมาพับของเราก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ากระจกเขาจะคืนค่าอัตโนมัตินะครับพับเขาก็จะพับเหมือนเดิม นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ อ่ะขออนุญาต ดับสวิตช์ก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็จะมีแค่ ขั้นตอนของการระวังเวลาถอดพวก ชุดคอนโซลต่างๆตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ต้องถอดระวังนะครับไม่อย่างนั้นปุ๊กเขาจะหักนะครับแต่ปุ๊กหักก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะสามารถเบิกได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้หัวเสียอะไรนะครับมีเบิกทุกชิ้นสำหรับ อะไหล่ ISUZU นะครับแต่ว่าถ้าระวังไว้ก็ดีนะครับเพราะปุ๊ก ISUZU ค่อนข้างที่จะแพง นะครับ ตัวหนึ่งก็ได้เบียร์กระป๋องยาวอ่ะ แพงมาก นะครับสำหรับปุ๊กของ ISUZU นะครับแต่ก็ปุ๊กคุณภาพสูงอะถ้าเราถอดดีๆนี่ถอดได้เป็นสิบครั้งอะ กว่าเขาจะหักอะนะครับ โอเคก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับเนื่องจากอะไหล่ที่ส่งไปเนี่ยเป็นอะไหล่ที่ตรงรุ่นนะครับติดตั้งได้เลยนะครับพร้อมทำงานทันทีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ